ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมา พูดเรื่องเกี่ยวกับ สิ่งที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ Skibidi Toilet วันนี้ก็จะ ผมนี่เซอร์มากเลย วันนี้เป็นวันที่ผมต้องหยุดพักแต่ผมมาทำคลิป บางคนพูดว่าเฮ้ยพี่อะไรอ่ะ พี่ก็ลงวันจันทร์นี่เป็นวันที่พี่ต้องลงคลิปเป็นปกติอยู่แล้ว ผมอัดวันเสาร์นะ เป็นวันที่ผมประกาศ โพสต์นี้ไป ผมตั้งโหมดโพสต์นั้นโพสต์นู้น ไหนวะ โพสต์นี้ไม่ไปเมื่อ 17 ชั่วโมงนี้แล้ว ผมขอว่าขออนุญาตพัก2วันได้ไหมคือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ ซึ่งคนดูบอกได้ คนละเอามาขอบคุณขออนุญาตพัก2วัน เพราะช่วงนี้ผมเหนื่อยมาก ซึ่งงานค้างก็เยอะงานนู่นนั่นนั่นงานนี่ซึ่งผมก็เคลียร์กันหมดแล้วแหละแค่นิดหน่อย วันนี้เราจะมาทำจุดสังเกตเกี่ยว เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Skibidi Toilet 1 นาทีละไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ หน้า YouTube ของคุณดาฟักบูมกันนะ ซึ่งจุดสังเกตแรกเลย จุดสังเกตที่คน ที่ดูเนี่ย Skibidi Toilet อาจจะไม่ได้สังเกตนะ ตอนที่ Skibidi Toilet ซีซั่น46 at episode เนี่ยปล่อยออกมา ผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกผมก็แปลกๆปกติมันจะเอาฉากของฉากใดฉากหนึ่งในอันนี้ อย่างของเนี้ย episode ที่14คุณดาฟักบูมเขาก็เอาฉากที่ Titan TV Man ใส่แสงอ่ะยกตัวอย่างเนี่ย EP เนี้ยเขาก็เอา G-Man ที่โดนฉายแสงมา เนี่ย แต่ทำไม episode เนี้ย เนี่ย episode ที่16เนี่ยทำไมเขาเอารูปนี้มา ผมก็สงสัยอยู่นานเลย รอรอไปนะแต่พอมา EP ที่53ปุ๊บอ๋อเลย อ๋อยังไงล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แค่หน้าปกก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหม เนี่ยไอช็อตเนี้ย ใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ เนี่ย ไอช็อตเนี้ย ใช่เลยใช่ไหม เนี่ยไอช็อตเนี้ย เนี่ย มันเหมือนกันแบบ มันคือบรรยากาศมันด้านหลังมันเหมือนนะ แต่ท่ามันไม่เหมือนกัน คือ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วอะ คือ ท่าทางมันไม่เหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีท่าทาง เปล่า เมื่อกี้ท่าทางเป็น ลักลาสปีเกอร์แมนทำไมมันโดนย้ำได้ขนาดนี้ลาสปีเกอร์แมน และจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งหลายคนน่าจะเห็นแล้วนะ หลายคนน่าจะรู้ ลืมบอกไป episode ความลับวันนี้จะมีอยู่3ความลับนะผม เพราะจริงมันมี5ความลับแต่ผมลืมอ่ะ ความลับนี้จะอยู่ในอันนี้ อยู่ในซึ่ง บางคนอาจจะไม่รู้แต่ผมว่าส่วนใหญ่น่าจะรู้เนาะ G-Man อาจจะบินได้ ทุกคนอาจจะบอกว่าพี่มันก็ต้องบินได้แล้วปะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนหมายถึงอะไรนะ แต่ผมว่าทุกคนน่าจะหมายถึงตอนที่ <coughs> G-Man มันใช้ jetpack บินอะทุกคนน่าจะหมายถึงอันนั้นอะแต่เนี่ยเราเห็นว่า G-Man เนี่ยมันล่อนลงมาเลยเว้ย เนี่ยเห็นไหม เราเห็นว่า G-Man เนี่ยมันล่อนลงมา สำหรับความลับนี้จะความลับแบบนี้ สำหรับ G-Man มันจะล่อนลงมาเลยนะถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยมันจะล่อนลงมาแบบ ล่อนลงมาเลยเนี่ย สำหรับความลับนี้ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะ ซึ่งก็แค่นี้แหละไปความลับอันต่อไป ใน EP นี้ EP ที่ 16 แล้ว ทุกคนจะจำได้ว่าเป็น EP ที่ น้อง Spy Camera เนี่ย เข้าไปแล้วก็จะมี เจ้านักวิทยาศาสตร์วิกลจริต เนี่ย ซึ่งทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าเจ้า Spider Camera เนี่ย มันไม่เกิดมาเองแน่นอน มันโดนแพร่เชื้อแล้วมันไม่เป็นอย่างนี้แน่นอน มันต้องมีใครสร้างให้ ซึ่งจะใครล่ะ ก็ด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ยังไงอะ นี่ โอเค และ เราจะเห็นว่ามีเจ้า Spider Camera เนี่ยมาติดอยู่ในกล้องของเรา
เอาพี่น้อยพลาดได้ไงเนี่ย
แล้วมันก็จะโผล่เข้ามา
เขาไม่ได้ใส่ล้อมาให้พี่
และหลังจากนั้นเจ้า Spider Camera ก็จะพุ่งมา เอ้ย จะไม่ใช่ เจ้า Spider Skibidi Toilet ก็จะพุ่งโจมตีเรา ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ย
บอกเอาพี่ดีกว่า
มัน เหมือนกับ EP นี้ มันเหมือนกับ EP นี้ที่ Large Cameraman โดนทำแบบนี้ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ เจ้า นักวิทยาศาสตร์วิกลจริต ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันเหมือนกับ EP นั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูนะ ติ้ง อ่ะ เนี่ย เทียบดู มันเหมือนกันขนาดไหนอ่ะ เนี่ย ดูดิ ใช่ไหม เหมือนแบบ เหมือน ซาซา โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับ ความลับทุกสามความลับนะ เอาเป็นว่าเจอกันอีกทีก็วันจันทร์เลย บ๊ายบาย